โอเคครับผมสวัสดีครับผมกับช่องช่างเพชรphetburiนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตู้ 7,500 นะครับเป็นเครื่องเล่นทรง1ดินนะครับเป็นบลูทูธ นะครับผม มี ปีไม้นะครับปี7แบนนะครับ แหลมกลางนะครับอย่างละคู่นะครับผม10 นิ้ว1ดอกโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก156นะครับ2ชั้น ในชุดมี switching ให้1ตัวนะครับเป็นแบบคีบเหมือนเดิม นะครับเป็นแบบคีบเหมือนเดิมนะครับ สวิตช์2ตัวเหมือนกันนะครับสวิตช์2ตัวเหมือนกันนี่ครับถ้าเทียบกันนะครับระหว่างตัวจอนะครับก็คือ เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ โอเค ระหว่าง2ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวจอนี่ก็ ส่วนตัว จอ ตัวนี้นะครับเป็นตัว1/16นะครับ1/16ก็ อยู่ที่ 8,900 นะครับอยู่ที่ 8,900 ตัวนี้อยู่ที่ 7,500 นะครับผม รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ นานๆจะมีคนสั่ง พร้อมกันนะครับก็เลยถ่ายเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่ามันเหมือนกันแค่ไหนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ตัวจอนี่ครับมี2 step นะครับมี2/16กับ1/16นะครับ1/16จัดชุดผมจะจัดอยู่ที่ 8,900 นะครับส่วน2/16อยู่ที่ 9,500 นะครับ ตัวนี้นะครับทรง1ดินก็จะอยู่ที่ 7,500 นะครับมีปีใหม่เนาะถ้าไม่มีปีใหม่นะครับอยู่ที่ 6,900 นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มี ถ้าเปลี่ยน จากบลูทูธใหญ่ตัวนี้เป็นบลูทูธเล็กนะครับก็จะอยู่ที่ 6,800 นะครับแต่ไม่เอาปีใหม่เนาะไม่เอาปีใหม่ ก็ยังไงถ้าสงสัยเรื่องราคาก็ทักมาสอบถามก่อนอีกทีหนึ่งนะครับว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับเพราะช่วงนี้ราคาของราคาอะไรพวกนี้เท่าเดิมครับแต่พวกราคาไม้ราคาหนังราคา วัตถุอุปกรณ์ในการประกอบตู้หรือ อะคริลิกหรืออะไรก็ต่างๆนะ ก็ตอนนี้เริ่มมีการปรับขึ้นแล้วนะครับระบบไฟ สายสัญญาณอะไรอย่างนี้นะครับก็ทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นราคาตอนนี้นะเป็นราคาณตอนนี้นะครับ ตอนนี้วันที่นะครับ21 กันยานะครับ64นะครับผมถัดจากนี้ไปอีก 3-4 เดือนยังไม่รู้ว่า ราคาจะขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้คือราคาเดิม ยังอยู่เท่านี้นะครับยังไม่ปรับขึ้นเพราะว่า ราคาของ ที่ใช้ประกอบตู้ยังไม่พุ่งมากนะครับผมก็เลย แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคเรามารีวิวตัว 7,500 กันก่อนครับตอนนี้พูดกันมาเยอะละ ตัว 7,500 นะครับผมสำหรับคุณลูกค้านะครับ ของจังหวัด นครปฐม นะครับผม ของจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรีวิวไปด้วยนะครับแล้วก็สอนวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าเจ้าของตู้ไปด้วยเลย นะครับผม ตัวนี้ก็เปิดสวิตช์มานะครับ หน้าจอ standby นะครับเป็นตัวเลขนะครับผม ก็เปิดนะครับปุ่มเปิดจะอยู่มุมซ้ายบนนะครับ กด1ครั้งนะครับ ติดแล้วนะครับ ช่องแรกที่จะขึ้นมานะครับจะเป็น FM ก่อนนะครับผมเสร็จปุ๊บมากดคำว่าโหมดนะครับ1ครั้งนะครับกดว่าโหมด1ครั้งนะครับจะขึ้นว่า BT นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วนะครับจริงๆมันจะค้างว่า BT เลยนะครับ ก็พอขึ้น BT ปุ๊บ ก็ มาที่โทรศัพท์นะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะอันนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตไว้ นะครับผมอันนี้คือสถานะการพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ มาดูที่ตัวปีนะครับตอนนี้ผมปิดหมดเนาะ ผมปิดหมดนะครับ อันนี้เปลี่ยน EQ ได้นะครับผมแต่ผมจะไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าเราใช้ปีคุมอยู่แล้ว เสร็จปุ๊บ ทีนี้ ปีนะครับจะเป็นปี7แบนนะครับส่วนด้านนี้จะเป็นการจูน ระบบเสียงกลางทั้งหมดนะครับเริ่มจากทุ้มนะครับ ทุ้มไปแหลมนะครับอันนี้ก็ถ้าใครเล่นอยู่ก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละ ตัว sub mode นะครับ balance ซ้ายขวานะ อันนี้ปรับความแข็งอ่อนของเบสนะครับ อันนี้ volume sub อันนี้ volume กลางเนาะอันนี้มันแยกอิสระนะครับก็คือเราเร่งกลางก็ได้เร่ง sub ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำให้ลูกค้า burn เปิด burn เปิดอะไรไปก่อนนะครับให้ดอก sub มันเข้าที่นะครับ เพราะว่าเอาไปตอนแรกก็อาจจะแข็งๆหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับของใหม่ นะครับ โอเคเรามาลอง test เสียงกันเลยนะครับผม test เสียงกันเลยให้ลูกค้าได้ลองฟังเลยว่า โอเคมันใช้งานได้นะครับปกตินะครับก่อนส่งนะครับ เป็นการ test ก่อนส่งแล้วกันเนาะ โอเคครับผมตู้นี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามารีวิวตู้นี้ต่อเลยนะครับอยู่ในคลิปเดียวกันไปเลยนะครับ สำหรับลูกค้า ของ ตู้สีดำนะครับ ลูกค้าสั่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม สมุทรปราการนะครับ จัดงบมา 8,900 นะครับโอ้โห คราวนี้น่ารักมากๆนะครับผมก็คือ พูดไม่กี่คำก็คือโอนเต็มเลยนะครับ เนื่องจากศึกษามานาน นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจกันนะ โอเค อันนี้เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับหน้าจอจะขึ้นการแสดงผลเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เช่นเคยครับเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมจะบอกว่าผมจะไม่ โหลด App Store หรืออะไรพวกนี้ให้นะครับเพราะผมจะไม่ได้ลง Gmail ให้เนาะ ลูกค้าต้องไปกรอก Gmail นะครับในถ้าใช้โทรศัพท์ Android อยู่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับผมก็ไป กรอกตัว Gmail นะครับผมเป็นระบบ Android หรือสมัครชื่อเข้าใช้ก็ได้นะครับก็สมัครง่ายๆครับสมัครง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสมัครง่ายๆอีเมลของ Gmail ก็ค่อนข้างสมัครง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องใช้มาในการโหลดแอปนะครับ คือถ้าเราสมัคร Gmail ปุ๊บเราก็ไปโหลด App Store นะครับแล้วก็ โหลดตัว YouTube โหลดอะไรมาเพื่อจะทำการเปิดเพลงนะครับ อันนี้ ผมจะไม่ได้โหลดนะครับผมจะเปิดในเหมือนเดิมครับ Google Chrome นะครับผม Google Chrome นะครับ ยอมรับและทำต่อนะครับผม ยังเพิ่มบัญชีไม่ต้องนะครับ อันนี้ YouTube นะครับ มี YouTube เด้งอยู่นะครับเพราะไม่มีอินเทอร์เน็ต เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ หาอินเทอร์เน็ตก่อน หรือจะบลูทูธก็ได้นะครับ ถ้าง่ายๆก็บลูทูธก็ได้นะครับผม ถ้าไม่มี Wi-Fi เนอะ หรือเปิด hotspot ของโทรศัพท์เข้าไปก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเล่นตัวในนี้นะครับ โอเค รอสักนิดหนึ่ง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ารีวิว2ตู้ต่อกันเลย นะครับผม เดี๋ยวจะทำการส่งแล้วนะครับผม ก็อาจจะพูดเร็วนิดนึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกล้องมันร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะตัดเองนะครับ เดี๋ยวมันจะตัดจบคลิปเอง ผมก็เลยต้อง รีบนิดนึงนะครับ มายังเอ่ย โอเคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่ไม่ค่อยแนะนำให้โหลดแอปเข้ามาเยอะนะครับ เอาที่เราจำเป็นต้องใช้ในการเปิดเพลงก็เช่น YouTube อะไรอย่างนี้ก็อย่างเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโหลดเยอะเกินนะครับ อาจจะมีปัญหาเครื่องมันกระตุก เครื่องมันช้า เครื่องมันค้างอะไรอย่างนี้ก็ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงทีวีดังนะครับผม ถ้าเสียงทีวีเข้าหรือเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เดินไปปิดนะครับ เดี๋ยว จะได้เร่งๆในการถ่ายคลิปให้ส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ได้ดูด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เอาเป็นเพลง เหมือนเดิมครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ โอเค ก็ยกเครดิตให้เป็นของ ncs เลยนะครับผม เพลงไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ ออกกึ่งๆเป็น soundtrack แล้วก็เป็นเพลง EDM นิดๆนะครับผม ตัวนี้ก็เล่นง่ายนะครับ จอเล่นง่ายนะครับ แล้วก็จอเป็นจอกระจกด้วยนะครับ ก็คือสัมผัสง่ายมากนะครับ ค่อนข้างเสถียรแล้วก็ จิ้มลงไปค่อนข้างตรงนะครับ ขอกอสักนิดหนึ่งขอโทษทีเอาละ ตั้ง balance นะครับ เช็คดู balance ให้ตรงนะครับผม เพราะว่าผมเสียบสายไขว้ไว้นะครับ ถ้า balance ไม่ตรง เสียงมันจะออกฝั่งเดียวนะครับ เสียงมันจะออกฝั่งเดียวนะครับ พยายามดู balance ให้ตรงนะครับ balance ให้ตรงนะครับ ความแข็งเบสนะครับผมปิดหมดนะครับผมปิดหมดนะครับ แล้วก็ปี อันนี้เป็นเบส sub bass อะไรพวกนี้ต่างๆก็จะ ทุ้มไปแหลมเหมือนกันนะครับ ก็ผมจะจูนไว้ประมาณนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ผมจะจูนไว้ประมาณนี้เกือบทุกตู้นะครับ ถ้าใครที่ เคยซื้อตู้ผมไปแล้ว เอ๊ะทำไมเสียงไม่เหมือนตอนมานะครับ ลองดูนะครับ จูนให้เป็นประมาณนี้นะครับ ปุ่มแรก9โมงนะครับ ประมาณ9โมงถึง10โมงนะครับ ปุ่มที่2เที่ยงนะครับ ปุ่มที่3ประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย2นะครับ ปุ่มที่4ประมาณ11โมงครึ่งได้ไหมประมาณ11โมงครึ่งแหละ อันนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ ปุ่มที่6ประมาณบ่าย2บ่ายโมงบ่าย2ประมาณนี้ครับ ปุ่มที่7นะครับ ก็ ประมาณบ่าย3นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้างอิงจาก หน้าเรือนนาฬิกาเลยนะครับ ตำแหน่ง ของการหมุนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน อันนี้ปิดหมดนะครับ ความ เขาเรียกอะไร ความนุ่มแข็งของเบสนะครับ ผมปิดบิดกลับมาหมดนะครับ balance โอเค ความดังอันนั้นแล้วแต่นะครับผม โอเค เรามาลอง test เสียง กันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้จากเสียงตู้นี้นะครับ ถามว่าคุณภาพเสียงเหมือนกันไหมนะครับ คุณภาพเสียงเหมือนกันนะครับอาจมันจะมีเพิ่มมาคือลูกเล่นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ power นะครับ มีคนถามมาว่า power ทำไมไม่ใช้เป็น Class D 4 channel นะครับ ผมบอกตรงนี้ว่าผมต้องการให้ เสียงนะครับ มันใสนะครับ ผมไม่ได้อยากให้ตะแบง ไม่ได้อยากให้ดัง ไม่ได้อยากให้ลั่นขนาดนั้นนะครับ เน้นเสียงใสฟังเพราะฟังในห้องฟังนุ่มๆอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ไม่แยงหูมากแล้วเราก็ ปรับแล้วมันไปตามมือครับ Class D ถ้าเป็นตัวที่จะเป็นแบบนี้ได้ก็คือราคามันค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ผมเล่นนะ บางคนอาจจะไปเจอฟุกเจอตัวดีๆ ตัวที่ ไม่กี่บาทแล้วมันโอเคเลย ก็โชคดีไปนะครับ แต่เท่าที่ผม ลองฟังมาผมใช้ AB ตลอดนะครับผมไม่ว่าจะในรถผมหรืออะไรเงี้ยผมจะใช้ AB หมดนะครับ เพราะว่าฟังแล้วมันสบายหูกว่าครับคือมันแหลมมันก็ไม่แยงหูมันไม่อะไรมากนะครับ เรามาลอง test เสียงกันเลยครับ เปิดประมาณ 10 โมง
Jack it up.
โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผม test มาอย่างละประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คือ test เสียงอยู่ประมาณนี้นะครับ9โมงถึง10โมงนะครับ ผมเปิดอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว นะครับผม test ทีละตู้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าทั้งสองท่านนะครับ มีปัญหาอะไรตรงไหนก็ add สอบถามมาทางไลน์ได้นะครับผมพร้อมจะตอบให้นะครับ ถ้าไม่หลับหรือถ้าไม่ยุ่งเกินไปเนาะ แต่ถ้ามีปัญหาด่วนๆนะครับ แนะนำให้โทรมาเลยนะครับ แนะนำให้โทรมาเลย สัก2รอบ3รอบนะครับ เพราะบางทีผมไม่ได้ยินจริงๆนะครับ แนะนำให้โทรมาเลยนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับสำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็ เมื่อกี้จะพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนานแล้วเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ อันนี้ใช้มือถือถ่ายก็เริ่มร้อนแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ทุกอย่างนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องช่างเพชรphetburiนะครับ น้องใหม่นะครับ ช่องใหม่นะครับผม ส่วนช่องเก่านะครับ ผมก็ยังลงอยู่นะ แต่ว่า ลงน้อยนะครับ นานๆจะลงทีนะครับสำหรับใครที่อยากดูงานรีวิวงานอะไรก็มาติดตามช่องใหม่ได้นะครับ ช่องใหม่ก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวตู้นะครับ แนว vlog นะครับ เร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ อาจจะมีนะครับ ถ้า ว่างนะครับ อาจจะมี stream เกมด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ ฝีมือก็ไม่ได้เก่งนะครับ กากๆเลยแหละเพิ่งหัดเล่นนะครับเพิ่งหัดเล่นก็อยากหากิจกรรมอะไรทำแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาพูดคุยด้วยใน stream อะไรอย่างนี้นะครับผมไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง stream ก็เป็นช่างเพชร ST นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า ในช่อง YouTube นะครับผู้ติดตามถึงนะครับ ผมก็จะเริ่มมา stream ใน YouTube ด้วยนะครับ ก็คือเน้นหามิตรภาพ นะครับ แล้วก็ มาพูดคุยกัน นะครับผมในเพจในอะไรพวกนี้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตู้ลำโพง by ช่างเพชรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ กดติดตามได้แล้วก็สอบถามมาได้นะครับถ้าสงสัยตรงไหนนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆไปด้วยนะครับแล้วก็ร้านเล็กๆไปด้วยนะครับ ช่างเพชรphetburiครับผม บริการด้วยใจแน่นอนครับซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับ จัดส่งแน่นอนนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับผม โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ละกันครับขอบคุณที่รับชมนะครับอาจจะนานสักนิดนึงนะครับเพราะรีวิว2ตู้เลยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันครับขอบคุณครับ